ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันเลยนะนี่วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Tower of Hell นั่นเองยูฮู ซึ่งตอนนี้นะคะเราแบบคือ มีแบบ คือแบบมันเป็นแบบที่มีคนบอกว่าหัวร้อนมากแบบว่า คนไหนที่ไม่เก่งปากัวไม่ควรเล่นคือแบบคือแบบ acting คือเวอร์มากนี่ก็เลย ลองมาเล่นดูนี่ว่ามันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ ถ้าเราไม่ผ่านหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะอย่างเงี้ยไม่ว่าเราลองประกวดเป็นไปก่อน ก็จริงนะคะ เราก็ไม่ต้องเล่นผ่านก็ได้เล่นผ่านด่านเลขเราก็ได้มันหนึ่งอันบาทเลยเนาะ เล่นผ่านด่านเลขไปเรื่อยๆปึ๊บ ไงล่ะ ก็มันก็จะมีประตูวาร์ปให้เราเข้าด้วยเองพอเราเข้ามาตรงวาร์ปไปปุ๊บนะคะ พอเราเข้าประตูวาร์ปไปปุ๊บนั่นเองแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนด่านซึ่งมันจะมีข้างบนบอกนะคะว่าเป็นด่านระดับไหนก็จะมี นี่ก็คือระดับโปรนั่นเองอ่ะถ้าเราเข้าประตูนี้ด้านของประตูนี้ก็จะเป็นระดับโปรนั่นเอง นี่โอเคทุกคนมาเราเริ่มกันเลย ตาใหม่และ อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะเพราะว่าเรามาเล่นหน้าบ้านเนาะ ต้องขออภัยในเสียงรถด้วยนั่นเอง ถ้าเกมค้างหรือเกมอะไรนะคะต้องขออภัยด้วย เนาะ อาจจะมีเสียงรถแทรกเข้ามาบ้างนะคะต้องขออภัยด้วยนั่นเองเพราะ มาทำคลิปหน้าบ้านเนาะอาจจะมี เนี่ยถ้าเราผ่านหนึ่งชั้นนี้เราได้มาสองบาทแล้วทุกคน เนี่ยมันง่ายมาก เนี่ยเราก็เอาตังค์นะคะมาตอนนี้เรามีร้อยแล้วอ่ะเรามีร้อยบาทหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทละ คือแบบโคตรหาตังค์โคตรง่าย ใครบอกหัวร้อนอ่ะ ไม่มีจริงหรอก เราไม่ใช่คนหัวร้อนง่ายสักหน่อยหน่อย ถ้าด่านมันง่ายนะคะก็ ถ้าใครอยากให้เล่นอีกนะคะก็ request กันมาได้แล้วก็เคยเล่น map แนวนี้มาแล้วนั่นเองเนี่ยมันไม่ใช่ map นี้เนาะมันเป็น map อะไรคล้ายๆเนาะ Tower of Hell โอ้โห เกือบผ่านแล้วอยู่ชั้นสีแดงได้มายี่สิบห้าบาททำไมตัวเรากลายเป็น noob เลยเนี่ย ทุกคนตัวเรา bug เวลาตายมันกลายเป็น noob เฉย เอานะคะไม่ได้โดดเก่งอะไรมาก อ้าวตกอีกแล้ว ทำไมเราถึงกลายเป็น noob กันนะ ถ้าผ่านนะคะเราก็จะเปลี่ยนนั้นทันทีแล้วก็ไม่เป็นการเสียเวลานะ ไม่ใช่ไหม ยัง โอเคค่ะทุกคนมาต่อ ไม่มีคนเข้าไปได้คูณสี่ละ มีคนได้คูณ เฮ้ยมันผ่านง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อนไม่ได้ เกือบ กับเทค ไม่จ๋าไม่เล่นแหละ เปลี่ยนแปลงเถอะทุกคน เฮ้ยแต่มันคูณสี่อ่ะเดี๋ยวเรารอให้ด่านมันเปลี่ยนดีกว่าไหม กันกันจะไม่เว้น เห็นในคนปากกัวเก่งๆนะคะ ให้ปากกัวไม่เก่งก็มาฝึกปากกัวในแบบนี้ได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นการฝึกฝีมือเนาะ แย่ อย่าง อย่างเราแหละก็ปากกัวไม่ได้เก่งมากก็พอได้ ก็บางทีก็ผ่านบางทีก็ไม่ผ่านค่ะไม่ใช่ว่าจะแบบเฮ้ยเก่งโคตรๆเลยปากกัวไม่ต้องหยุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะคะ มันมีคนมันแบบคนที่เล่นติ๊กคือมันมี แบบส่วนไหนนะคะคนที่เสร็จลืมนะ เอะ กูตกกี่ครั้งอะ ด่านนี้กูยังไม่ผ่านเลยมึงกูตกหลายครั้งมากทำไม โอ้ my god ด่าน ใครเป็นคนสร้างด่านนี้ โอเค ผ่านแล้วผ่านเมื่อกี้ที่เงียบๆนะคะมาใช้สมาธิอยู่ ไม่ใช่กับกับตกกับตกกับตก ไปกันไปกันไปกันต่อ เออไป ด่านยากมาก ด่านยากมาก ด่านยากมากด่านยากมาก ด่านยากมาก ด่านยากมาก คือตอนนี้หัวใจแบบมันดังกระติกกระตักไปหมดแล้ว โอเคด่านสีฟ้า ด่านสีฟ้านี่ก็ยากเหมือนกันนะ
Only it's only game. Why you have
ไม่ ไม่เป็นประตูไม่ แต่อย่างน้อยเราก็ได้มาหนึ่งร้อยสี่สี่บาทแล้วนะ โลมันห้าร้อยบาทใช่ไหม ตัวก็กลายเป็นนูบอีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เหลือสี่นาทีเฮ้ยมีคนหนึ่งตัวเป็นเดซุโกะด้วยเนาะ แต่โกรธทาง ถ้ามีเซนนิสึนี่ก็คือแบบใช่เลย อืม ด่านนี้คือแบบ the best ความยากฉันขอไปแล้วนะ ฉันขับไปนะคะเพราะฉันรู้อย่างไรฉันก็ไม่ผ่าน ใช่ผ่านก็คือแบบกูกราบกูขับถีบ เหลือของนาทีนะคะด่านนี้โอเค ไม่เล่นจำจี้กันนะเปล่า ใครแพ้วันนั้นเลี้ยงข้าวนะเล่นจำจี้ไง สมัยแบบตอนพี่เรียนอะแบบพี่ชอบเล่นจำจี้อะจำจี้อะไรนะแล้วก็แบบท้ากับเพื่อนแบบว่าเฮ้ยใครแพ้เลี้ยงข้าวนะอะไรแบบนี้จำจีไม่ใช่เลี้ยงข้าวดีเลี้ยงขนมเบอร์ห้าบาทสองห้าบาท แล้วก็คือมันว่าพี่ก็แพ้กับตลอด เพราะว่าพี่นะคะเล่นจำจี้ไม่เก่งมาก โอ้โห กูไม่นะหัวร้อนไม่ได้แล้วหัวร้อน ไม่ได้แล้วเกมมันออกแบบมาลังแกตัวฉันอะ กวนยังเฮ้ยแบบนี้เป็นคนไทยด้วยเหรอ เฮ้ยมีคนซื้อตัวล่องหน ค่ะถ้าตัวฉันล่องหนก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า เพราะว่ามันมีคนซื้อล่องหนมานั่นเอง มีคนหัวร้อนกันเต็มเลยอ่ะแก คือแบบไงอยากไปด่าเขาแบบนี้นะแบบนิสัยไม่ดีมากอ่ะ ถึงเขาจะซื้อมาให้เราหัวร้อนนะคะแต่เราก็ไม่ควรไปด่าเขาเนาะ คนเราก็ไม่คนเหมือนกันเนาะ อย่าไปด่านะ ด่าอย่าไปด่าคนแบบนี้นะแกเขาเรียกว่าคนนิสัยไม่ดี แต่คนที่ซื้อเขาก็อาจจะแบบซื้อมากวนเฉยๆอะไรแบบนี้ทำชาอะไรเนาะแบบนี้ก็ ก็อย่าไปด่าเขาเลยเนาะใช้เจตนานะคะก็บอกว่าจะมาซื้อทำไมก่อนคะก็แบบพูดด่าแบบด่าแบบสุภาพนะคะถ้าจะด่านะคะอย่าไปด่า อย่าไปด่าใช้คำโดยใช้คำหยาบนะคะไม่มันไม่น่ารักเลย อ่าตก เมื่อกี้เมื่อกี้เผลอหลุดคำหยาบโอเค แต่เอาจริงๆนะคะไม่ไม่อย่าไปฝึกอย่าไปด่า เราเลยนะคะก็ ถ้าทนไม่ไหวจริงก็กดออกแบบนะคะ นอกจากเขามาจะมาด่าเราก่อนนะไปด่าเขาอะก่อน เขาต้องมาด่าเราก่อนนะคะถ้าเราจะไปด่าเขานะ อือหือ ด่านยากว่าเรา สุดไปแล้วนะ มันจะมีสักครั้งที่เราผ่านไหมวะ ต้องมีเลยนะด่านนี้จะด่านสุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเวลามันก็เลยสิบนาทีมาแล้วนะ อืม ถ้าอัดคลิปสิบห้านาทีอีกก็ตัดต่อไม่ไหว ตัด คลิปสิบห้านาทีตัดต่อมาเลยสิบสามนาทีอะแกคลิปมันคลิปที่แล้วอะเป็นไงล่ะตัดต่อ ตัดต่อโคตรแบบโคตร epic อะ ตัดต่อแบบ โอเคผ่านแล้ว ด่านสิบคนนี้คือด่านอะไรคือละ ไปเลื่อนมาเลื่อนกันไปกันเถอะ ไปกัน หูหูหูไม่ได้ทันไม่ได้ทันตั้งตัวไม่ได้ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัวนะ ว้าว โอ้ my god อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องไปตรงนั้นแน่ล่ะ โอ้ my god โอ้ไม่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  โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่สีเขียวโอ้ไม่ โอ้ไม่ อืมโอเค เกือบเกือบทุกคนอย่าลืมเชียร์พี่ด้วยนะอย่าลืมเชียร์เราด้วยนะ ไอ้นี้ก็หมุนติ้ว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 อยู่ด้วย ไม่จริ ง
It's time to stop. It's time to stop, okay?
ไม่ใช่ความจริงเดี๋ยวหาที่จบคลิปก่อนนะคะ
No more. Where the fuck are your parents?
โอเคค่ะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับคลิปนี้ถ้า
Who are your parents?
ใคร ชอบคลิปนี้นะ
I'm gonna call Child Protective Services.
คะก็ กดไลค์ กดแชร์กด
It's time to stop!
subscribe ด้วยนะสำหรับ สำหรับเรานะคะเราไม่ชอบคลิปนี้เลยค่ะแล้วก็ไม่ชอบแบบนี้ด้วยนะอย่างเดียว เดี๋ยวเรานะคะจะกด dislike ให้แบบนี้ค่ะแต่อย่ากด dislike ให้ช่องเรานะเราก็รอ อย่ากด dislike นะบ๊ายบาย